สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมทันข่าว 14 นาฬิกากันสักครู่ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ กล่าวถ้อยแถลงในที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติ ชี้กัมพูชารับบทเป็นเหยื่อ ทั้งที่เป็นฝ่ายริเริ่มความขัดแย้งก่อน ยืนยันไทยมุ่งแก้ปัญหาด้วยสันติภาพ และรักษาไว้ซึ่งบูรณภาพแห่งดินแดน เมื่อวันที่ 27 กันยายนตามเวลาท้องถิ่นที่สำนักงานใหญ่สหประชาชาติ ณ นครนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา นายสีหศักดิ์ พวงเกตแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ขึ้นกล่าวถ้อยแถลงต่อที่ประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติสมัยที่ 80 ตอนหนึ่งถึงสถานการณ์ไทยกัมพูชาว่าไทยพร้อมจะร่วมมือกับกัมพูชาในการหาทางออกโดยสันติ ควบคู่กับการปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดน และจำเป็นต้องชี้แจงต่อประเด็นที่กัมพูชานำเสนอในที่ประชุมแห่งนี้ด้วยความคลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริง ทั้งนี้กัมพูชาพยายามกล่าวว่าตนเองเป็นผู้เสียหายซ้ำๆ ถือเป็นการนำเสนอข้อเท็จจริงที่บิดเบือน โดยเป็นฝ่ายกัมพูชาที่ริเริ่มความขัดแย้ง และความพยายามผลักดันไปสู่เวทีระดับประเทศ
This morning, I intended to say something different and positive, reflecting hope for the future. But I had to rewrite the speech because of the most regrettable remarks by my Cambodian colleague. To my dismay, Cambodia continues to present itself as the victim. Time and time again, it has portrayed its own versions of the facts, which does not hold up to scrutiny because it is simply a distortion of the truth. We know that who are the real victims. They are Thai soldiers who have lost their legs from landmines, children whose schools were shelled, and innocent civilians who were shopping that day at the grocery store that came under attack from Cambodian rocket fire.
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศยังกล่าวถึงกรณีหมู่บ้านแนวชายแดนที่กัมพูชาอ้างถึงว่าแท้จริงแล้วตั้งอยู่ในดินแดนของประเทศไทย ซึ่งไทยเปิดพรมแดนช่วงปลายทศวรรษ 1970 เพื่อรับชาวกัมพูชาหนีภัยสงครามกลางเมือง แต่เมื่อสงครามยุติ หมู่บ้านเหล่านี้กลับขยายตัว แม้จะถูกไทยทักท้วงหลายครั้งก็ตาม แต่กัมพูชายังเพิกเฉย
From the beginning, Cambodia initiated the conflict with the intention to expand a border dispute into a national conflict and to further internationalize it, as was the case again this morning.
The villages referred to by my Cambodian colleague earlier are in Thai territory, full stop. In fact, they exist because Thailand made the humanitarian decision to open up our borders in the late 1970s for hundreds of thousands of Cambodians fleeing the civil war in their country to seek shelter in Thailand. We made this decision out of compassion and humanitarian principle. And as a young diplomat, I witnessed the scene myself. Although the civil war has ended and the shelters were closed, the Cambodian villages have expanded over the decades. And despite Thailand's repeated protests, Cambodia has ignored those requests to address this encroachment.
ทั้งนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศย้ำว่าประเทศไทยยืนหยัดเพื่อสันติภาพอย่างไม่มีข้อสงสัยเพราะเชื่อว่าประชาชนทั้งสองประเทศสมควรได้รับสิ่งนี้แต่ก็ยังตั้งคำถามไปยังกัมพูชาว่ามีความตั้งใจจริงหรือไม่ที่จะมาร่วมกันแสวงหาสันติภาพ และทั้งหมดนี้คือทันข่าวสวัสดีค่ะ